นโยบายหลักที่สุดหรือว่า vision ของเราคือเราอยากให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน ขีดเส้นใต้ทุกคนต้องรวมถึงคนพิการด้วยจะให้คนพิการอยู่ได้ในเมืองนี้อย่างมีความสุขเนี่ยผมว่าสองเรื่องสำคัญคือเรื่องความรู้อาชีพมันถึงจะยั่งยืน
หมอพูดคำนี้ได้เลยว่าเรารับทุกประเภทของความพิการ ยืนยันว่ากรุงเทพมหานครให้ความสำคัญและให้โอกาสไม่ว่าใครจะมาบริหารเมื่อกฎหมายกำหนดก็ต้องดำเนินการต่อค่ะ
จ้างงานคนพิการก็เป็นนโยบายสำคัญเราคิดว่าตามกฎหมายเขาต้องจ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งในเขตมหานครเนี่ยเรามีการจ้างงานนะครับกับน้องๆที่เข้ามาเนี่ยหกท่านเมื่อเราได้รับมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ดูตามศักยภาพ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เขาได้แสดงศักยภาพหรือความรู้ที่เขามีอยู่โดยให้พี่ทีมงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้คำแนะนำในการให้บริการกับพี่น้องประชาชน
มันก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทำให้ฝ่ายพัฒนาชุมชนเองเนี่ยในแต่ละเขตเนี่ยได้ดำเนินการรีคูดคนพิการเข้ามาเมื่อเข้ามาอยู่ในสังคมราชการเราจะดำเนินการยังไงให้บุคลากรของเราเนี่ยเดินหน้าไปด้วยกันได้
คนพิการแต่ละคนอ่ะเขามีข้อจำกัดก็ไม่เหมือนกันยากมากที่จะมอบหมายงานให้ตรงกับความเหมาะสมกับประเภทความพิการของเขา
ตอนที่มีนโยบายนี้ขึ้นมานะสิ่งแรกที่เราพอรับรู้รับทราบเนี่ยคือความกังวลกับคำว่าภาระ
ครั้งแรกเลยนะคะไหวไหมเพราะว่ากลุ่มที่เราพูดถึงเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์ทำงานกับเขา
ก่อนอันนี้เขาก็มองว่าหนูทำอะไรไม่ได้หรอกต่อให้เรียนจบก็จะหางานไม่ได้
ก็มีจุดประจักษ์แบบเราต้องเข้าปรับตัวบางทีเราเจอเคสประชาชนเป็นเคสที่ยากมากๆอ่ะ
หัวใจของความสำเร็จคือว่าไม่ใช่จ้างเพราะความสงสารแต่ว่าต้องจ้างด้วยความสามารถเขาจริง
เขามีความสามารถที่หลากหลายซึ่งเราต้องคุยกับเขาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนพอเราได้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ยเราก็มาปรับมาประยุกต์กับงาน
เขาสามารถปฏิบัติงานตามขั้นตอนและวิธีการที่เราบอกได้ฉะนั้นความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากมาทำงานกับเรา
ถามว่าขาดกันได้ไหมเอาเป็นว่าถ้าวันใดวันหนึ่งน้องๆเกิดไม่มาทำงานขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องหาเลยว่าคือน้องอยู่ไหน จุดเริ่มต้นในการก่อตัวตรงเนี้ยที่จะมาคุยมาจูนกันแล้วก็ให้ทำงานร่วมกันกระจายงานด้วยกันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ผมประทับใจในโครงการนี้นะที่มีการจ้างงานคนพิการเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดโลกเปิดโอกาสให้ตัวคนพิการลดกำแพงในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงอาชีพลงมันทำให้เห็นมุมมองใหม่ๆว่าเมื่อก่อนเราอาจจะมองคนพิการในเรื่องแค่ข้อจำกัดแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามองในเรื่องของศักยภาพของเขาด้วย
ตอนมาสมัครงานตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
เป็นความท้าทายที่กลัวด้วยว่าเราจะทำไม่ได้ดีแต่ก็ได้น้องๆหัวหน้าช่วยสอนงานให้ค่ะ
เราก็ต้องปรับให้เข้ากับเขาเหมือนกัน เราจะให้เขาปรับให้กับเราอย่างเดียวนะคงเป็นไปไม่ได้
เวลาทำงานก็จะมีเพื่อนที่นั่งคู่กัน เขาก็จะพยายามสอนงานจนผมทำได้แล้วก็ชินกับงานนี้ครับ
เรามีปัญหาทางเรื่องสายตา เราก็พยายามพัฒนาตัวเอง พยายามข้ามข้อจำกัดต่างๆ คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในส่วนงานไหน เราทำอะไร เราแค่ทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด
การจ้างงานคนพิการทำให้ศักยภาพของเขาเพิ่มขึ้น เขาเองก็มีความสุขมากขึ้น
งานที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชน มันมีความสุขมันอิ่มใจอะที่ได้ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่า
ก็มีสังคมมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นอะ
ก็ภูมิใจค่ะที่ทำงานได้ เลี้ยงตัวเองได้ ดูแลคนในครอบครัวได้
เปิดใจก่อนแล้วก็ยอมรับจากคำว่าภาระในตอนแรก ตอนนี้ไม่ใช่แหละ เขาคือคนที่มาช่วยแบ่งเบาภาระ
มันทำให้เราทำงานได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ประสบความสำเร็จ ผมว่ามันมาเข้ามาเติมเต็ม
ขอบคุณโครงการ ขอบคุณโอกาส แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีความเข้าใจ
ขอบคุณที่ให้พี่ปูนี่แหละค่ะ กล้าเผชิญหน้ากับงานท้าทายใหม่ๆ
อย่าคิดว่าความพิการของเราเป็นอุปสรรคในการที่จะพัฒนาตนเอง เราใช้ศักยภาพของตัวเราให้เต็มที่เพื่อที่ว่าเราจะได้มีคุณค่าในตัวเอง และทุกคนก็จะได้เห็นคุณค่าของตัวเราด้วยอะค่ะ
ถ้าเกิดเราเปิดรับยอมรับความแตกต่างได้ผมว่าเราอยู่กันอย่างมีความสุขมากขึ้น ซึ่งผมว่าสวยงามแล้วก็เราก็โอบกอดทุกคนไว้ด้วยกัน